วีคที่ผ่านมาจะมีรางวัลสำหรับครู Voice คนที่ร้องดีที่สุด Creative เดี๋ยวกำลังมาเป็นรุ่นคิดว่ารุ่นดีกว่านี้หน้าจอให้เลย ให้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 เลยอ่ะเอากลับบ้านได้เลย แล้วก็เอาไว้ใช้ใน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 วีคได้ สรุปลงความเห็นแล้วว่าเป็นมิวสิกได้ เดี๋ยวรางวัลมาลูกหลังทานข้าวหนูก็จะมีหน้าจออยู่คนเดียวในบ้าน
เป็นผู้ใจฉาริษยา
ก็จะได้รู้ว่าเพลงอะไรเป็นเพลงอะไร เดี๋ยวรอรางวัลนะลูก คือที่ให้เพราะว่าคือต้นก็ดี
อ่ะฟังนะฟังนะ
ต้นก็ดีมิวสิกก็ดี มันก็แบบ ก็ดูหลาย ๆ องค์ประกอบอะสุดท้ายก็ ก็เป็นเราอะลูกนะ แต่ต้นก็ไม่ใช่แย่นะ หมายถึงว่าดีเลยดีเลิศ
แม่พอดำ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
แม่พาดำลูกแม่พาดำ
ฟังก่อนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งพฤหัสศุกร์ตีไม่วิ่ง ในเมื่อตีไม่วิ่งครูการขอลงโทษเพื่อนทุกคนทั้งหมด เป็นการฝึกนิสัยตีไปด้วย
ว่า
วิดพื้นคนละสามสิบที แต่ทำเลยตอนนี้เลย โดย ตีไม่ต้องลูกนั่งดู
ตี
ไม่ได้
เออตีนั่งยิ้มไป
ตีนั่งดูเลย
จะหลับก็ได้ไม่ว่าอะไร
แข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อย
อย่ามั่วนะอย่า
จำได้
นี้
ปีนี้ไม่มีหวานอืม
ไม่มีวางใจ
อ้างว้างนะฟัง อื้อหือกระเสาสุด
โอ้โห แล้วผมจะทำยังไง
ๆวนเราก็ต้องทำให้มันเบาลงแต่ว่าต้องเล่นต้องอยู่กับมัน
ผมคงหลับตาร้องทั้งเพลงนะเพลงเนี้ยนึกนึกถึงกระดาษ
ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อตามเนื้อเพลงตามนี้ก็ได้ลูกครูแก้แล้วอันของหนูไม่รู้มีส่วนผิดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเอาเขียนไปก่อนลูกไป
ครับได้
เดี๋ยวฟังต่อมา
ตั้งแต่อันแรก
คลื่นลมชีวิตกระหน่ำ
พกไปที่ Impact
เอาเลยลูก
เผื่อต้องกลับบ้าน
เอ้ย
เผื่อทุกวีค
ตบปากเดี๋ยวนี้ เขาห้ามพูดรู้ไหมอืม
นะแบบว่า คนเรามันไม่มีอะไรแน่นอน ต้องแบบทำไว้ก่อน
<laughs> ทำให้ดีที่สุดอ่ะฟังเล่นๆกันลูกลองแค่ฮึมๆก็พอนะลูกอย่าเพิ่งไปร้องทับเขานะ
ต้องตะโกนดังอะครับถ้าร้อง
อืมยังไม่ใช่หวานหวาน เพลงนี้ไม่ไม่แผดนะ ตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง
แยกทาง
ถูก ลงไปเหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทางลอยคว้างหาทางไม่
รู้ไหมว่ารอยยิ้มเธอ
เจอ วันนั้น
ช่วยให้ใจพี่มีหวัง พี่ขอขอบคุณที่น้องมีใจ
รวดเลย
เออใช่แต่หนูตรงนี้เป็นที่ที่หนูกดลมออกแต่ตรงนี้เป็นที่ที่หนูทำให้คอมันเป็นขยับ
กลาง
<laughs> อ่ะลองดูนะคะไปกินข้าวก่อน
สิงหา
นั่น สั่งฮู้ด้วยลูก ไป กินข้าว
ทานข้าวครับครูบีกับลูกโป่ง
เป็นไงลูกเพลงถูกใจไหม
เลยทีเดียว
หนูว่า หนูไม่เคยร้องอ่ะ
ถูกใจมาก
ไม่ได้ตั้งใจดำ
เปล่าครับแต่ว่าก็ดีแล้วจะได้
ได้ฝึกไงลูกใช่
กลัวเจ็บคอไม่ใช่เหรอ
ไม่เจ็บหรอกทำลูกคอทำจริงมันไม่ได้เจ็บคอนะ
เสียงเสียง
อ๋อเสียงยังอ๋อไอตัวสูงเดี๋ยวลองมาเทียบคีย์ดู
แน่นปึกค่ะ คือจะไม่ใช่ลูกเล่นแต่เสียงมันแน่น
เสียง ท่า หน้า
ไม่น้ำน้ำเปล่าให้
น้องน้องน้องเดี๋ยว คอยเก็บพอ
ไม่อย่างนี้มันสกปรกเอ๊ะเทไปน้ำไม่น้ำเปล่าไง ขับไปด้านนู้นหน่อยจะได้รีบๆด้วยครูก็เสร็จแล้ว
เออใจไว้
ไออันใหญ่นี่ล้างยัง ล้างแล้วเอาวางนี่เลย นี่ล้างยัง
เดี๋ยวล้างมาแล้วนะ
จานก็ล้างแล้ว
เออ
ครับ ใส่น้ำยาอีกสิมันมันอยู่เลย ไม่ต้องกลัวเปลือง นี่ล้างยัง
ล้างมาแล้ว ช้อนล้างมาแล้ว
หมดเลยเหรอ
เออ
ทุกอันเนี่ยนะ
เออ
ชัวร์
เออชัวร์ อันไหนลื่นก็วางไว้ถ้าอันไหนมัน คิดว่าสะอาดแล้วก็เก็บมา ถ้าไหนไม่ลื่นก็ บอก ถ้าไหนลื่นอยู่ก็บอก เชฟนี่ตัวหนักเลย โอ้โห
นี่ได้เหรอนี่เพลงเนี่ย
น่ามีฝอยอ่ะ ฝอยขัดหม้อ
ด้าม ลื่นด้าม
แช่ไว้ก่อนแล้วนะ หมดยังวะ
ได้แล้ว
พรากคือโน้ตตัวแรกยาวอีกแล้วพรากเธอ
พรากเธอ
สวย <laughs> อีกทีกลัวใครเขามาพรากเธอ เหมือนดังเอ้ย
เหมือนดัง
กระทง
หลง
หลง หลงทางหลงเนี่ยมีขึ้นค่ะหลงเนี่ยมีต่ำแล้วมีสูง ทางหลง หลง หลง
เขาเขาเขาเป็นโหลงหมดเลย
ใช่มันร้องยาวไงลูก อีกทีนะ กระทงหลง ทางหลง หลง ทางห้าตัว ทงหลง ทางโอเค หลง ตือดือดือดือเฮ้ยพีระมิดลูกตือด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 ือทางเข้าใจเองนะ
คนกับคุณ
เหตุเมื่อนี่ไปเรียนแล้ว
เป็นลาง เป็นลางสังหรณ์ เมื่อตอนมันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่งกระทงสองเราแยกทาง กระทงเจ้านั้น ล่องไปเหมือน เหมือนใจมุ่ง หวัง กระทงของพี่หลงทาง ลอยคว้างหาทางไม่ ไม่ เจอ ตั้งแต่วันนั้น ตั้งแต่วันนั้น ตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันนั้น พี่ก็กังวลไม่ หาย เฝ้าเฝ้าคิด รุ่มในหัวใจกลัวใครเขามาแย่ง แย่ง เธอ กลัวพี่แยกทาง ไม่เจอ
เขาแล้วอะไรเงี้ย
อ่า มีว่ามิวร้องเพลงนี้นี่แบบรู้สึกถนัดกว่าเลยนะ
เออแต่เสียงมิวเหมาะนะ
อ่าเนี่ย มันร้องไงนะครับ
<laughs>
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนมันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยกทาง กระทงเจ้านั้นลงไปเหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทาง ลอยคว้าหาทางไม่ ไม่เจอวันนั้น พี่ก็กังวลไม่หาเฝ้าคิดกุมในหัวใจ ว่า ก็ หลง หลง ทาง นั่งกระทงหลง หลง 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 ดังกระทงหลง หลง ทาง หลงทาง มีไหมสม สมใจมุ่งหวัง ใจสมใจมุ่งหวัง พี่เหมือนกระทงหลงทาง หลงทาง อ้างว้างหัวใจลอยวน อ้างว้าง อ้างว้างหัวใจ หัวใจลอยวน หัวใจ ลอยลอยวน